สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นอย่างมากในวันศุกร์ หลังจากที่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำมีการสะสมพลังอยู่ระหว่าง สามพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สามพันสามร้อย เหรียญ จากปัจจัยหนุนทางด้านสงครามระหว่างอิสราเอลและอิหร่านปะทุขึ้นมาในวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยในช่วงวันศุกร์สุดสัปดาห์เริ่มจากการโต้ตอบกลับของอิหร่าน ซึ่งทั่วโลกมองว่าสงครามครั้งนี้มีมหาอำนาจหนุนหลังอิสราเอลอย่างชัดเจน ทำให้เกิดความตึงเครียดเพิ่มขึ้น รวมถึงอิหร่านใกล้จะผลิตอาวุธนิวเคลียร์สำเร็จ อิสราเอลจึงโจมตีฐานปฏิบัติการนิวเคลียร์และทางทหารของอิหร่าน โดยอ้างว่าเป็นการสกัดกั้นการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ ทำให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นจากระดับ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญมาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบหก เหรียญในวันศุกร์ และส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นตามหลังจากการทรงตัวปรับฐานแถวบริเวณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อบาททองคำ ขณะที่ตลาดการเงินทั่วโลกตอบรับกับสถานการณ์สงคราม โดยตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลดลงมาได้แก่ ดัชนีดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า จุด ลดลงมาอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเก้าจุดแปดสาม จุด ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดเก้าเจ็ด จุด ลงมาที่ หกสิบแปดจุดยี่เก้า จุด และดัชนี NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกจุดแปดสาม จุด ลดลงมาที่ สองร้อยห้าสิบห้าจุดหกหก จุด ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐเมื่อวันศุกร์ได้แก่ Prime ยู แอล เอ็ม Consumer Confidence ออกมาเพิ่มขึ้นจากที่คาดการณ์ขณะที่ดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้นโดยเปิดเมื่อวันศุกร์ที่ระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดเอ็ด จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง เก้าสิบเจ็ดจุดหกสอง ถึง เก้าสิบแปดจุดห้าแปด จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ เก้าสิบแปดจุดสามสิบ จุด ด้าน ด้านค่าเงินบาทอ่อนค่า จะลดลงจากระดับเปิดวันศุกร์ที่ สามสิบสองจุดสามแปด บาทต่อดอลลาร์ ขณะเช้านี้อยู่ที่ระดับ สามสิบสองจุดสี่แปด บาทต่อดอลลาร์ ทำให้ภาพรวมของราคาทองคำไทยมายืนอยู่ที่บริเวณ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำในเช้านี้ เรียกได้ว่าราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นตามราคาทองคำตลาดโลก ในส่วนของกองทุนทองคำ เอส วี อาร์ เมื่อวันศุกร์ซื้อเข้า ห้าจุดสองแปด ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ เก้าร้อยสี่สิบจุดสี่เก้า ตัน ภาพรวมเดือนมิถุนายนซื้อสุทธิ สิบจุดสองเก้า ตัน ขณะที่ปีนี้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึงปัจจุบันซื้อเข้าสุทธิ หกสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำทางเทคนิค ลักษณะเป็นแนวโน้มทางขาขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ สามพันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สามพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญ ซึ่งใกล้เข้าจุดสูงสุดเดิมที่ระดับ สามพันห้าร้อย เหรียญ สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สามพันห้าร้อย เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ ห้า หมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่ หนึ่ง ในวันนี้ สามพันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญ แนวรับที่ สอง สามพันสี่ร้อย เหรียญ แนวต้านที่ หนึ่ง สามพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สอง สามพันห้าร้อย เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ